สวัสดีครับน้องนะครับโปรพี่บัสเหมือนเดิมนะคราวนี้มาเจาะกันนะครับหลายเขาเรียกว่าเจอกันหลายบทแล้วคราวนี้เรียกว่าไปเจอของหวานบ้างโอ้โหพี่บัสพูดขนาดนี้นี่ผมต้องเก็บแล้วนะคำตอบคือใช่ครับน้องด้วยปกติแล้วเวลาที่เราเจอสมมติเราบอกว่าเป็นวิชาเลขทั้งหมดนะ ในส่วนของอุปมาอุปไมยเนี่ยคือขอได้ไหมคือต้องเก็บเต็ม พูดอย่างนี้เลยนะต้องเก็บเต็มเพราะว่าแนวทางการทำจริงๆเนี่ยมีทั้งหมดอยู่แค่4แบบนี่ บอกเลยมีอยู่แค่4แบบนี้และ4แบบเนี้ยเผอิญสิ่งที่มันออกบ่อยจริงๆอ่ะคืออยู่แค่แบบที่1ด้วยแต่ว่า4แบบมีอะไรบ้างเราต้องเรียนให้ครบเนอะเริ่มจากแบบที่1ครับ แบบที่1คืออะไรพี่บัสนี่เขาเรียกว่าแบบลูกศรนี่เดี๋ยวบอกให้นี่แป๊บหนึ่งนะจดตามได้เลยนะครับแบบลูกศร แบบ2เขาเรียกว่าแบบเหมือนกันนี่ แบบเหมือนกัน และแบบที่3เขาเรียกว่าแบบตรงข้ามแบบตรงข้าม และสุดท้ายอันที่4ครับน้องเขาเรียกว่าแบบของใครของมันของใครของมัน เริ่มตั้งแต่แบบที่1ครับเขาเรียกว่าแบบลูกศรแบบลูกศรคืออะไรพี่บัสแบบลูกศรเนี่ยมันคือการกำหนดว่าเอ้ยเราจะต้องหาคำมาเติมด้านหน้าแต่ที่เราเรียกว่าลูกศรคือเราจะต้องดูว่าเราจะอ่านจากหน้าไปหลังหรือจากหลังไปหน้ายกตัวอย่างเช่นข้อที่1ครับอย่างเขาบอกว่าสัตว์ปุ๊บแล้วก็เป็นโคนี่แล้วก็พืชแล้วก็จุดๆน้องก็ต้องหาคำมาเติมถูกปะ ว่าเอ้ยเราจะมาเติมคำอะไรให้มันเหมาะสมถูกต้องไหมครับดังนั้นเราลองพิจารณาจากก้อนที่1ก่อน สัตว์กับโคน้องคิดว่าอะไรครับน้อง โคเนี่ยถือว่าเป็นชนิดของสัตว์ถูกปะถือว่าเป็นชนิดของสัตว์เราเขียนว่าเป็นชนิดของสัตว์ เพียงแค่เราแปะอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะรู้ทันทีว่าอ๋อนี่คือเราใช้กลยุทธ์ที่1แล้วเราใช้เทคนิคที่1คือโคเนี่ยถือว่าเป็นชนิดของสัตว์คำที่เราจะมาเติมเนี่ยน้อง เราจะเติมยังไงก็ได้คือเราจะเลือกคำยังไงก็ได้เดี๋ยวเรามาวัดกันเนอะแต่สุดท้ายคำเชื่อมตรงกลางอ่ะจะต้องอ่านจากข้างหลังมาข้างหน้าก็คืออะไรไม่รู้แหละเป็นชนิดของพืชนี่อะไรไม่รู้แหละเป็นชนิดของพืชหรือบางคนอาจจะบอกว่าพี่บัสผมไม่ตั้งเป๊ะๆได้ไหมนะหรือว่าน้องบางคนอาจจะถามว่าพี่บัสคะหนูแบบอาจจะใช้คำว่าประเภทของสัตว์ได้ไหมหรืออาจจะเป็นแบบลักษณะของสัตว์คือได้เหมือนกันหมดเราจะสังเกตได้เลยว่าคำที่เรามาเติมตรงเนี้ยตรงกลางตรงเนี้ย คือลักษณะมันแนวโน้มเหมือนกันแหละแต่ว่าที่ใจความสำคัญจริงๆคือระวังดีๆอ่านจากหน้าไปหลังหรืออ่านจากหลังไปหน้าโอเคไหมครับดังนั้นข้อนี้เนี่ยข้อที่ถูกต้องที่สุดคือข้อ 4ครับน้องนี่ คืออะไรครับข้าวเนี่ยถือว่าเป็นชนิดของอะไรน้องถือว่าเป็นชนิดของอะไรของพืชหรือบางคนจะบอกว่าเป็นประเภทก็ได้หมดได้หมดโอเคไหมน้องเนี่ยเขาเรียกว่าเทคนิคของหัวลูกศรก็คือหาคำมาเชื่อมตรงกลางให้ได้ปุ๊บดูว่าอ่านจากหน้าไปหลังหรืออ่านจากหลังไปหน้าครับน้องแค่นี้เองอ่ะลองดูข้อที่2ครับ ลองดูดิ ว่าเราเจอปุ๊บเราจะทำยังไงพี่บอกก่อนเลยนะใน4แบบเนี่ยอันที่ออกบ่อยที่สุดเวลาเราเจอเรื่องนี้ทำได้แบบเจอปุ๊บตอบปั๊บเจอปุ๊บตอบปั๊บเนี่ยคือแบบแรกเพราะว่ามันออกค่อนข้างบ่อยนะครับอ่ะใบยอแล้วก็ขมกระเทียมแล้วก็อ่ะตอบอะไรครับน้อง ข้อนี้แน่นอนนี่ ใบยอเนี่ยมีอะไรน้องมีรสชาติขมมีรสชาติขมปึ๊บ ดังนั้นแน่นอนคำที่เราจะต้องไปหามา ที่เรามาแปะปุ๊บและคำที่มันจะต้องมาต่อตูดที่เราต้องหามาคืออะไรน้อง กระเทียม มีรสชาติจุดจุดจุดเน้นนะอ่านจากหน้าไปหลังนะข้อนี้นะอ่านจากหน้าไปหลังกระเทียมมีรสชาติจุดจุดจุดข้อที่ถูกต้องคือข้อ3ครับน้องนี่ คืออะไรน้องมีรสชาติเผ็ดร้อน มีรสชาติเผ็ดร้อนฉุนไม่ใช่เค็มไม่ใช่เปรี้ยวไม่ใช่นะครับมา ข้อ3ครับ คราวนี้จำได้ไหมที่เราคุยกันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับแบบเหมือนกันแบบตรงกันข้ามแล้วก็แบบอีกอันหนึ่งคือของใครของมันอย่างข้อนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแบบตรงข้ามครับน้องเมื่อกี้ข้อที่ผ่านมา2ข้อเนี่ยเราจะหาคำมาเชื่อมถูกต้องไหมแล้วพี่บัสก็จะบอกว่าเอ้ยระวังดีๆนะอ่านจากหน้าไปหลังหรืออ่านจากหลังไปหน้า คราวนี้ไอ้แข็งแรงกับป่วย น้องสังเกตคือเราคงไม่สามารถหาคำมาใส่ได้ว่าอยู่ดีๆแข็งแรงแล้วอยู่ดีๆป่วยอ่ะไม่ใช่แต่มันคือกลุ่มคำที่เราเรียกว่าคำตรงข้ามครับน้องนี่ ตรงข้าม เพราะแข็งแรงก็ตรงข้ามกับป่วยแต่คราวนี้อยากจะแฝงน้องอีกนิดนึง คือไอ้คำตรงข้ามที่เกิดขึ้นเนี่ยแข็งแรงเนี่ยมันจะเป็นแง่บวกนี่แข็งแรงเป็นแง่บวกส่วนป่วยเนี่ยจะเป็นแง่ลบนะโอเคไหมดังนั้นเราก็ลองมาพิจารณาดูก็ได้นะครับอย่างเช่นหลับ น้องว่าหลับเนี่ยตรงข้ามกับอะไรก่อนนะไอ้บวกกับลบเนี่ยบางทีมันเอาไว้ใช้สำหรับแบบข้อที่มีมาลักษณะคล้ายๆกันมีโอกาสที่จะสับสนได้นะครับแต่หลับมันตรงข้ามกับอะไรน้อง หลับตรงข้ามกับตื่นแน่นอนครับน้อง ดังนั้นข้อนี้ได้ตอบข้อ1ครับจบแล้วนี่โอเคไหมน้อง ยากไหมไม่ได้ยากเห็นไหมแค่รู้หลักการเราก็ตอบได้แล้วโอเคไหมน้องอ่ะไปข้อ4หน่อยข้อ4คราวนี้อาจจะมีความยากเพิ่มขึ้นตรงที่ว่าที่ผ่านมามันมีลักษณะของเป็นคำแบบที่เป็นเขาเรียกว่าคำสามัญเนอะเป็นคำภาษาไทยที่เราอ่านปุ๊บก็เข้าใจความหมายแต่คราวนี้เริ่มมีความยากนิดนึงนะเริ่มเป็นกลุ่มคำที่แบบ advance นิดนึงอย่างเช่นวาลีกับอัคคีโอ้โหน้องมาเจอปุ๊บบอกพี่บัสนี่มันหนังละครช่อง7หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่คือเราต้องมาแกะต่อว่าเอ้ยไอ้คำพวกเนี้ยความจริงแล้วความหมายมันคืออะไรอีกนิดนึงอ่ะอย่างวาลีเนี่ยมันแปลว่าอะไรน้องแปลว่าน้ำถูกไหมแปลว่าน้ำอัคคีน้องอัคคีแปลว่าไฟ คราวนี้เมื่อเราพิจารณาปุ๊บอ๋อชัดเจน กลุ่มคำตรงข้ามนี้ เจอแล้ว ไม่ใช่ต้องใส่ลูกศรแน่นอนเพราะมันคงหาคำที่เชื่อมระหว่างน้ำกับไฟไม่ได้ถูกต้องไหมครับแต่สองกลุ่มนี้มันเป็นคำที่ตรงข้ามกันนี่ตรงข้ามกัน ดังนั้นลองมาดูหน่อยธานี ธานีเนี่ยมันแปลว่าเมือง มันแปลว่าเมืองคราวนี้เมืองเนี่ยมันควรจะตรงข้ามกับอะไรอ่ะลองดูทีละช้อยก็ได้ครับอลันเนี่ยแปลว่าอะไรน้องอลันแปลว่าป่าครับ กรุงอ่ะข้อ3กรุงแปลว่าเมือง กรุงแปลว่าเมือง บุรีแปลว่าบุรีแปลว่าเมืองเนี่ยคำจังหวัดต่างๆของประเทศไทยเลยลงได้บุรีนะแปลว่าเมืองนะครับนครก็แปลว่าเมือง ดังนั้นเนี่ยไอ้กลุ่มคำตรงข้ามจริงๆเนี่ยระหว่างคำว่าเมืองมันคงตรงข้ามกับคำว่าป่าแน่นอนถูกต้องไหมน้องดังนั้นข้อนี้เลยตอบข้อ1ครับนี่ จบแล้ว ถัดไปข้อ5นี่ถัดไปข้อ5มียุงลายมีไข้เลือดออกน้อง เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งจบไปอยู่แบบนะลองกลับมาดูข้อ5เหมือนเดิมอย่างที่พี่บอกนะเรามีทั้งหมดอยู่4สูตรก็จริง4แบบที่เราต้องไว้ทำแต่ว่าแบบที่มันออกบ่อยจริงๆคือแบบที่1ดังนั้นแบบที่1เนี่ยเวลาน้องเจอปุ๊บลองคิดก่อนเฮ้ย ยุงลายกับไข้เลือดออกเนี่ยหาคำอะไรมาเติมได้ไหมอ่านจากหน้าไปหลังได้หรือเปล่าหรือจะอ่านจากหลังไปข้างหน้าปรากฏว่าข้อนี้เนี่ยนะครับยุงลายเนี่ยเป็นอะไรน้องเป็นพาหะของไข้เลือดออก เป็นพาหะ นำโรคนะเป็นพาหะนำโรค ไข้เลือดออกดังนั้นเนี่ยพี่บัสเนี่ยคือกำหนดแล้วว่าพี่จะใช้คำเติมตรงนี้นะจะอ่านจากหน้าไปหลังแบบนี้นะแสดงว่าตรงนี้เป็นไงครับ เราก็ต้องหาคำมาเติมแต่ข้อนี้มีความ advance เพิ่มขึ้นคือข้อก่อนหน้านี้เนี่ยคือข้อสอบใจดี เขาเรียกว่ากลุ่มข้อสอบใจดีเพราะว่าเขาจะแปะไว้ด้านหน้าอันหนึ่ง แต่คราวนี้ข้อสอบเนี่ยแล้วแต่เลยนะแล้วแต่รอบถือว่าไม่ได้มีความแบบยากต่างกันไปขนาดนั้นคือจะเริ่มมีแยบขึ้นมาแล้วว่าเอ้ย ต้องไปดูเองนะที่ตัวเลือก ว่าแต่ละตัวเลือกเนี่ยนะครับเราควรจะต้องสังเกตอะไรทั้งตัวด้านหน้าและตัวด้านหลัง ข้อนี้เนี่ยข้อที่เหมาะสมที่สุดคือข้อ 3ครับน้อง คือแมงวันเนี่ยเป็นพาหะนำโรคของอะไรน้องท้องร่วงนี่ เป็นพาหะนำโรค ข้อ1ผิดยังไงหนูเนี่ยน้องเป็นพาหะของอะไรน้องโรคฉี่หนูนะโรคฉี่หนู ตรงนี้ต้องแก้เป็นฉี่หนู ข้อ2อะน้องแมงวีคือเป็นพาหะของตาแดงนี่ตาแดงนะครับส่วนข้อ4เป็นไงน้องแมงเม่าคงไม่ได้เป็นพาหะของไฟแต่อันเนี้ยมันควรจะใช้คำเชื่อมว่าอะไรน้องแมงเม่าชอบอะไรนะชอบเล่นไฟแมงเม่าชอบเล่นไฟแบบนี้โอเคไหมครับมาข้อ6ครับ ข้อ6เป็นไงน้องลองดูดิเจอกบกับลูกออสเจอกบกับลูกออสแล้วตัวเลือกด้านหลังก็โอ้โหเว้นว่างไว้แบบสบายใจเลยอย่างโล่ง <laughs> โล่งโล่งเลยอ่ะคราวนี้เรามาหาคำเชื่อมก่อน กบกับลูกออสน้องว่าเราจะหาคำอะไรมาเชื่อมกันดี น้องว่าใช้อะไรคำเชื่อมดี ลูกออสปุ๊บเป็นตัวอ่อนแล้วก็แปลงร่างกลายเป็นกบเรียกว่าแปลงร่างเลยเป็นแบบ baby นะก็คืออะไรน้องตัวอ่อนปุ๊บแล้วก็ลำดับถัดไปก็จะเป็นกบถูกต้องไหมถือว่าเป็นอยู่ในวงจรเดียวกัน อยู่ในวงจรของกบ ดังนั้นข้อที่เรียกว่าเป็นแบบเหมือนวิวัฒนาการนิดนึงมีเป็นเลเวล1เลเวล2เลเวล3เลเวล4ข้อที่ถูกต้องคือข้อ2ครับน้อง ที่ถูกต้องคือข้อ2โอเคไหมน้องก็คือตัวม่วงเนี่ยอยู่ในวงจรของยุงนี่อยู่ในวงจรของยุง เป็นไงน้องเริ่มง่ายไหมอย่างที่บอกน้องอาจจะบอกพี่บัสมันง่ายแบบนี้เลยเหรอมันง่ายแบบนี้แหละเพราะว่าตอนนี้คือน้องรู้หลักการแล้วไงมันก็รู้สึกชีวิตดี <laughs> คือรู้หลักการปุ๊บชีวิตมันก็ดีถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะไม่ใช่ว่าเรียนครั้งเดียวแล้วทิ้งนะน้องคืออะไรเราต้องอะไรอย่าลืมทบทวนโอเคไหมครับปะข้อ7ครับน้อง เขาบอกว่ามีมอเตอร์กับพัดลมเหมือนเดิมเลยเจอกลุ่มประเภทนี้ก็เวลาเรามี4สูตรนะใช้สูตรแรกก่อน มอเตอร์กับพัดลมน้องว่าเราหาคำเชื่อมอะไรให้มันเหมาะสมดีมอเตอร์เป็นส่วนประกอบของพัดลมนี่ มอเตอร์อ่านจากหน้าไปหลังด้วยนะเน้นเลยนะเป็นส่วนประกอบของพัดลมนี่ ดังนั้นน้องเจอปุ๊บเป็นไงครับเจอปุ๊บตอบปั๊บน้องก็พยายามหาอะไรเลยน้องอันที่มันเป็นส่วนประกอบกันข้อนี้เลยตอบข้อ3ครับ เพราะว่าปีกเนี่ยก็เป็นส่วนประกอบของเครื่องบินแต่ตรงนี้อยากเน้นน้องนิดนึงอยากเน้นน้องนิดนึง คือโดยปกติแล้วอะเด็กหลายคนนะข้อนี้ เด็กชอบตอบข้อนี้ไม่ข้อ1ก็ข้อ4ซึ่งข้อนี้มันผิดเพราะอะไรพี่บัสเพราะแบบนี้ครับ คือถ้าเผื่อเราไม่กำหนดหัวลูกศรจำที่พี่บัสเน้นได้ไหมคือบางคนเนี่ยอ่านตำรามาทั่วไปเนี่ยนะครับบางทีอ่านอาจจะไม่ละเอียดไม่ครบลืมดูจุดข้อที่เรียกว่าเป็นข้อจุดเน้นตรงนี้ไปคราวนี้น้องนึกว่าเราหาคำอะไรมาเชื่อมก็จบแล้วไม่ใช่อย่างเนี้ยถ้าเผื่อเรามองแค่คำเชื่อมเนี่ยเอ้ยมันดูได้นะ พวงมาลัยเป็นส่วนประกอบของรถยนต์ ล้อเนี่ยเป็นส่วนประกอบของจักรยานแต่ความพิเศษของตรงเนี้ยที่น้องห้ามพลาดคือ มันน่ะอ่านจากหลังมาข้างหน้าอีกตัวนึงก็อ่านจากข้างหลังมาข้างหน้าซึ่งตามกติกาที่เราคุยกันเนี่ยคืออะไรน้องมันต้องอ่านจากข้างหน้าไปข้างหลังถูกต้องปะมันต้องอ่านจากข้างหน้าไปข้างหลังดังนั้นข้อนี้เลยตอบข้อ3ครับนี่ แบบ basic basic นะฮะไปยาวๆไปยาวๆนะครับไม่ได้ยากนะครับ ต่อมาอาหารกับพลังงานน้องอาหารกับพลังงานคืออาหารเนี่ย ให้พลังงาน อาหารเนี่ยให้พลังงาน ดังนั้นเราก็ลองดูแล้วเอ้ยอาหารให้พลังงานอ่านจากหน้ามาหลังนะตรงไหนที่เหมาะสมที่สุดคือ ข้อ1ครับน้องนี่ ไฟเนี่ยให้ความร้อนเห็นไหมไฟให้ความร้อนแต่ถ้าเผื่อใครเนี่ยเผลอเรียกว่าแบบอาจจะแบบพึบพับเลยคือบางคนเนี่ยอาจจะแบบรีบไม่ได้กำหนดว่าอ่านจากหน้าไปหลังหรือหลังมาหน้าอาจจะตอบข้อ2ได้นี่เห็นป่ะอาจจะไปตอบตรงนี้กังหันอาจจะให้ลมอาจจะให้พลังงานลมหรือบางคนอาจจะบอกว่านี่พระอาทิตย์เนี่ยให้แสงแดดซึ่งมันไม่ใช่ เราต้องรู้หลักการตรงนี้เขาเรียกว่ารู้จุดที่ต้องระมัดระวังนิดนึงโอเคไหมครับป่ะต่อข้อ9นี่ ลูกศิษย์พี่บัสทำได้อยู่แล้วสบายสบายนะครับข้อ9ครับน้องเป็นไงครับกรรไกรนี่กรรไกร เอาไว้อะไรน้องเอาไว้ตัดกระดาษถูกต้องไหมอาจจะบอกว่ากรรไกรเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับกระดาษเอาไว้ตัดเอาไว้ทำงานเกี่ยวกับกระดาษก็ได้เหมือนกันเอาไว้ทำงาน เอาไว้ทำงานเกี่ยวกับกระดาษ ดังนั้นกลุ่มที่เอาไว้กลุ่มตระกูลแบบทำงานกลุ่มเดียวกันอะอย่างผักเนี่ยนะน้องเอาไว้ทำงานกับมีดเนี่ยก็ไม่ใช่ถูกป่ะนะครับช้อนเนี่ยเอาไว้ทำงานอันนี้มันเอาไว้ของคู่กันอะมันไม่ได้เอาไว้ทำงานอย่างกรรไกรมันยังไว้ตัดกระดาษแต่เนี้ยมันไว้ใช้คู่กันมันไม่ใช่โอเคไหมครับข้อ3เป็นไงน้องค้อนเนี่ยเอาไว้ทำงานทุบไม่ใช่อันนี้มันเป็นการบ่งบอกถึงลักษณะกริยาคือค้อนเนี่ยมีไว้ทุบแต่อันนี้คือลักษณะเอาไว้ใช้ทำงานในกลุ่มเดียวกันที่เอาไว้ทำงานดังนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ4ครับน้องนี่ พลั่วเนี่ยนะครับเอาไว้ใช้กับอะไรน้องไว้ใช้กับดินนะครับไว้ใช้กับดินดังนั้นเรามาดูข้อ10กันบ้างนะฮะข้อ10ว่าไงครับน้องเจ้าอาวาสกับวัดเจ้าอาวาสกับวัดเป็นไงพี่บัสลองดู น้องลองดูง่ายๆก่อน เจ้าอาวาสกับวัดน้องว่าไงน้องอาจจะบอกว่าเจ้าอาวาสอยู่ในวัดสมมุติน้องบอกว่าเจ้าอาวาสอยู่ในวัด อยู่ในวัดน้องอาจจะใช้คำนี้ก็ได้คราวนี้น้องลองดูครับ น้องไปเจอปุ๊บก็จะเป็นไงร้านอาหารอยู่ในผู้จัดการอันนี้ไม่ใช่ นักเขียนอยู่ในหนังสือไม่ใช่ คราวนี้ มันจะเหลือข้อ2กับข้อ4อัตโนมัติคือคณะบดีกับคณะคือคณะบดีเนี่ยอยู่ในคณะเอ้ยก็ยังได้นะ ดูโอเค พนักงานอยู่ในลูกจ้างได้ไหมน้องไม่ได้ละไม่ได้อันนี้ก็ผิดไปดังนั้นข้อนี้เลยตอบข้อ2ครับนี่ กติกาง่ายๆแค่นี้เองนะครับหรือข้อ10เนี่ยบางคนเนอะ อาจจะบอกว่าพี่บัสไม่ใช้คำว่าอยู่ในวัดได้ไหมหรืออาจจะใช้คำว่าเจ้าวาดเนี่ยเป็นตำแหน่งสูงสุดของวัดก็ยังได้ ตำแหน่งสูงสุด ก็ยังได้โอเคไหมครับอ่ะข้อที่11ครับ กล่องกับเชือกน้องลองดูหน่อยกล่องกับเชือก คืออะไรน้อง เชือกเนี่ยมีไว้อะไรน้องมีไว้ผูกกล่องมีไว้ผูกกล่อง ดังนั้นน้องก็ต้องหาละไอ้กลุ่มตระกูลที่อะไรไม่รู้แหละอ่านจากข้างหลังไปข้างหน้าเนี่ยเชือกเนี่ยเอาไว้ผูกกล่องแสดงว่าคำที่เราจะมาเชื่อมเนี่ยคือจะอ่านจากข้างหลังมาข้างหน้าและตรงกลางเป็นผูกข้อที่ถูกต้องที่สุดคือข้อ1ครับน้องนี่แค่นี้เองก็คืออะไรน้องริบบิ้นเนี่ยไว้ผูกของขวัญนี่ ข้ออื่นไม่ได้นะรูปภาพไว้รูปไว้ผูกภาพอ่ะไม่ใช่ได้ไว้ผูกกระเข็มก็ไม่ใช่หนังสือผูกเล่มก็ไม่ใช่ ตัดแบบนี้ทิ้งไปนะครับ ข้อที่12ครับน้อง สำลีนี่ กับนุ่มลองดูหัวลูกศรกัน สำลีอาจจะใช้คำว่าอะไรน้องมีลักษณะนุ่ม สำลีมีลักษณะนุ่ม มีลักษณะนุ่ม เป็นไงน้องอย่าลืมนะอ่านจากข้างหน้าไปข้างหลังในข้อนี้นะครับดังนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดคือข้อ3ครับน้องนะ คืออะไรน้องเต้าหู้มีลักษณะอะไรน้องมีลักษณะนิ่มข้อนี้ได้ตอบข้อ3ครับ ไปต่อครับน้องนี่ คราวนี้เนี่ยเมื่อกี้เราช้ำกันเยอะแล้วนะเรียกว่าหัวลูกศรเนี่ยคือที่เน้นบ่อยๆเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยนะเพื่อให้น้องเนี่ยได้เห็นภาพแล้วเวลาที่น้องไปฝึกทำต่อยอดก็ดีบางคนเนี่ยนะครับไปเข้าไปเจอในห้องสอบเนี่ยน้องจะได้รู้น้องจะได้วิเคราะห์เป็นคืออย่างที่พี่บัสบอกอะนะครับคือเวลาที่เรียนกับพี่บัสนะพี่บัสไม่อยากจะเรียนแบบเรียกว่าจับปลามาให้น้องแล้วก็อ่ะน้องเอาไปทำเพราะบางอย่างเนี่ยข้อสอบเนี่ยมันต้องอาศัยการวิเคราะห์เองแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ใน4หลักการที่เราคุยกันนั่นแหละหัวลูกศรเหมือนกันตรงข้ามของใครของมันโอเคไหมครับอย่างข้อที่13เนี่ย หากเราจะหาคำเชื่อมเนี่ยระหว่างซิก้ากับบุหรี่เนี่ยมันคงจะหาคำเชื่อมไม่ได้แล้วจะบอกว่าซิก้าเป็นส่วนประกอบบุหรี่มันก็แปลกๆถูกไหมน้องซิก้าใหญ่กว่าบุหรี่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่แต่ซิก้ากับบุหรี่เนี่ยมันมีลักษณะเขาเรียกว่าเหมือนกันหรือคล้ายกันนี่ ลักษณะเหมือนกันหรือคล้ายกันดังนั้นเนี่ยหากมาเป็นแบบนี้ปุ๊บตัวเลือกที่น้องจะเลือกครับน้องเนี่ยเพียงแค่เลือกตัวเลือกที่มันอะไรน้องที่มันลักษณะเหมือนกันยกตัวอย่างเช่น ไม้ขีดไฟกับไม้เนี่ยเหมือนกันไหมน้องมันไม่เหมือนกันนะ มันมีแต่อะไรน้องไม้ขีดไฟเนี่ยทำมาจากไม้ถูกต้องไหมอ่ะตัดทิ้งออกไป เทียน เหมือนกับเล่มไหมน้องไม่เหมือนถูกต้องป่ะนะครับไม่เหมือนดังนั้นเนี่ยตัดทิ้งไป โซ่กับล่ามเนี่ยเหมือนกันไหมน้องไม่เหมือนถูกป่ะโซ่กับล่ามเนี่ยมันไม่เหมือนกัน โซ่กับล่ามมันไม่เหมือนกันมันมีแต่อะไรน้องโซ่เนี่ยเอาไว้ล่ามส่วนข้อ3เป็นไงน้องข้อ3เนี่ยชัดเจน คืออะไรน้องฉัตรกับร่มฉัตรกับร่มเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกันหรือคล้ายกันลองดูฉัตรกับร่ม ลักษณะหน้าตามันคล้ายกันเลยลักษณะหน้าตามันคล้ายกันก็ตอบข้อ3ครับน้อง ถัดมาข้อ14ครับน้องนี่ แหกับอวนเป็นไงน้อง แหกับอวนเนี่ยถ้าดูหน้าตาเนี่ยก็ลักษณะเหมือนกัน เหมือนกันคล้ายกัน แสดงว่าตัวเลือกที่เรากำลังจะต้องไปเจอเนี่ยลักษณะมันต้องเหมือนกันหรือคล้ายกันข้อ1บ้านกับห้องนอนเหมือนกันไหมน้องไม่ใช่คือห้องนอนเนี่ยเป็นส่วนประกอบของบ้านเนอะลักษณะมันไม่ได้เหมือนกัน วิมานกับพระราชวังโอ้โหน้องบอกเอ้ยข้อเนี้ยได้หรือเปล่าพี่บัตรแต่ว่าน้องลองคิดภาพก่อนว่าอันเนี้ยมันต่างกันเยอะนิดนึงวิมานเนี่ยมันออกแนวอยู่บนสวงสวรรค์ มันออกแนวแบบเป็นหนังนิยายนิดนึงส่วนพระราชวังก็เหมือนอารมณ์คฤหาสน์คือถ้าเราใช้คำว่าคฤหาสน์กับพระราชวังเนี่ยยังลักษณะคล้ายกันดังนั้นข้อนี้เลยตอบข้อ2ครับน้อง คือวิหารกับศาลาเนี่ยอันนี้ลักษณะคล้ายกันถูกต้องไหมน้องวิหารกับศาลา บังกะโลกับเรือแคนูอันนี้ไม่ใช่ อันนี้อีกอันนึงเป็นหลังเลยอีกอันนึงนี่โอ้โหล่องน้ำเลยนะไม่ใช่นะครับ ถัดมาข้อที่15ครับ อ้อนวอนกับลบเล้า อ้อนวอนกับลบเล้าอ้อนวอนกับลบเล้าเป็นไงน้องดูนะครับ คือลักษณะมันเป็นคำกริยาในกลุ่มที่ลักษณะเวลามันแสดงออกอะเหมือนกัน คล้ายกัน เหมือนกันคล้ายกัน แสดงว่าไอ้กลุ่มคำกริยาตรงเนี้ยกลุ่มที่แสดงออกแบบเนี้ยมันลักษณะต้องเหมือนกันหรือคล้ายกันแน่นอนข้อนี้เลยตอบข้อ1ครับน้อง คือยกย่องกับอุปถัมภ์นี่เป็นไงน้องยกย่องคืออะไรยกย่องก็เหมือนอารมณ์แบบเชิดชูนะส่วนอุปถัมภ์เนี่ยเขาเรียกว่าสนับสนุน สนับสนุนลักษณะเหมือนกันนะครับลักษณะเหมือนกัน ดีใจกับเสียใจอันนี้ตรงข้ามเลยอันนี้ตอบไม่ได้น้องนะครับพรรณนากับวิจารณ์น้องบอกพี่บัสข้อนี้เนี่ยตอบได้ไหมพรรณนากับวิจารณ์คืออย่างนี้ครับน้องคือพรรณนาเนี่ยมันออกเชิงแง่บวกถูกปะออกเชิงแง่บวกแต่วิจารณ์เนี่ยออกเชิงแง่ลบ ออกเชิงแง่ลบแสดงว่ามันลักษณะคล้ายกันก็จริงแต่มันมีมุมมองอ่ะมีแง่บวกมีแง่ลบแต่อ้อนวอนเนี่ยก็คือแง่บวกมันดูน่ารักน่ารักรบเร้าก็เหมือนแบบแฟนรบเร้ากันเหมือนแบบเป็นการบิ้วกัน <laughs> บอกว่าเอ้ยไปกินข้าวกันไหมไปดูหนังกันไหมนะครับลักษณะมันคล้ายกัน แต่พรรณนาเนี่ยมันมีความแบบ กับวิจารณ์เนี่ยมันคนละฟากกันนิดนึงนะคนละฟากกันนิดนึง ถัดมาครับน้องปรับปรุง กับปฏิรูปโอ้โหข้อนี้ก็เป็นประเด็นเลยนะบางคนเนี่ยติดตามข่าวมาปรับปรุงไม่เท่ากับปฏิรูปว่ากันไปแต่ลักษณะของข้อนี้เนี่ยนะครับคือความหมายคือปรับปรุงเนี่ยคือเอาอันเดิมยังแก้ไขเล็กๆน้อยๆแต่ปฏิรูปเนี่ยคือเอาก้อนใหญ่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะที่ค่อนข้างเยอะ ลักษณะแบบนี้ ปรับปรุงคือเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆ ปฏิรูปเนี่ยค่อนข้างเยอะนิดนึงข้อนี้ก็เลยตอบข้อหนึ่งข้อนี้ค่อนข้างยากต้องอาศัยการวิเคราะห์นิดนึงนะครับ ถัดมาข้อที่16ครับตะเบงม่านกับเสื้ออันนี้น้องหลายคนน่าจะไม่ค่อยรู้นะ ตะเบงม่านคืออะไรขอให้น้องคิดถึงหนังไทยที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงนักรบนิดนึงแล้วคราวนี้คือปกติแล้วผู้หญิงทั่วไปก็จะเหมือนแบบอารมณ์คล้ายๆเกาะอกแต่เนี้ยคือจะเหมือนเป็นการแบบคาดคอเคยเห็นวาดรูปพี่บัส โอ้โห สมมุตินี่เป็นคนผู้หญิงด้วย โอ้โหเรียบร้อยแล้วน้องบอกตอนแรกว่าจะคิดออกแล้วคือปกติผู้หญิงทั่วไปเนี่ยเขาจะคาดอกแบบนี้ คาดอกแบบนี้ถูกต้องไหมน้องแต่ว่าตะเบงม่านเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ คือลักษณะเนี่ยจะเป็นเหมือนผูกคออย่างเงี้ย ผูกเนี่ยปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้แล้วก็มือก็จะถือดาบหากใครดูแบบหนังโบราณนิดนึงนะโอ้โหพี่บัส <laughs> นี่มัน Star Wars หรือเปล่า ก็จะถือดาบแบบนี้นะครับเคยเห็นใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าตะเบงม่านนะ ซึ่งตะเบงม่านกับเสื้อเนี่ยก็ถือว่าลักษณะคืออะไรน้องลักษณะคือเหมือนกันแหละนะครับเพียงแค่ว่ามันอยู่คนละบทบาทเฉยๆนะลักษณะเหมือนกัน ลักษณะเหมือนกันคล้ายกัน ดังนั้นข้อนี้เลยตอบข้อ2ครับน้อง คือโจงกระเบนเนี่ยก็ลักษณะเหมือนกางเกงนั่นแหละสโลงเนี่ยก็เหมือนเอาไว้คลุมด้านล่างก็เหมือนกางเกงนั่นแหละโอเคไหมน้องดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ2ครับ ส่วนข้อ1ผ้าขาวม้ากับผ้านุ่งคือลักษณะตรงนี้คือมันเกือบแตกต่างกันแค่นิดเดียวตรงที่ว่าไอ้ตะเบงม่านกับเสื้อเนี่ยคือเราใส่ปุ๊บเราก็จะใส่ตลอดถูกไหมน้องเหมือนแสดงว่ามันใช้ในชีวิตประจำวัน แต่โจงกระเบนกับสโลงอันนี้ก็ใช้เหมือนกันคือใช้ในชีวิตประจำวันคือถ้าใส่แทนกางเกงแล้วเนี่ยก็ใส่ยาวไปเลยนะครับแต่ผ้าขาวม้ากับผ้านุ่งเนี่ยคือลักษณะคือผ้านุ่งเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็บางคนก็ใส่ยาวบ้างถอดบ้างบางคนก็ผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าก็ใส่ยาวบ้างนะครับหรือว่าบางครั้งก็ใส่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวบ้าง ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความไม่แน่นอนเพราะข้อ2เนี่ยมันมีความชัดเจนมากกว่าอย่างข้อแบบนี้เขาเรียกว่าข้อยากละ ต้องอาศัยการวิเคราะห์แบบนี้แหละลองดูหลักเหตุและผล อย่างอันเนี้ยใส่ยาวอันนี้ยาวแน่ๆ อันนี้ก็หากใส่ปุ๊บก็ใส่ยาว แต่บางครั้งผ้านุ่งผ้าขาวม้าแล้วแต่ไงแล้วแต่แบบเรื่องเกี่ยวกับค่านิยมบ้างแต่ละภูมิภาคบ้างดังนั้นเนี่ยข้อ1เนี่ยมันก็เลยแบบเหมือนจะตอบได้แล้วนะครับแต่ว่ามันยังน้ำหนักไม่พอเท่ากับข้อ2ข้อนี้เลยตอบข้อ2ครับ ถัดมาข้อ17ครับน้อง หินงอกหินย้อยอันนี้ชัดเจนเลยคืออะไรน้องตรงข้าม อยู่ในลักษณะที่ตรงข้ามกันคือหินงอกกับหินย้อยเนี่ยลักษณะการดูเนี่ยนะครับวิธีการแยกง่ายๆก็คือมันออกมาจากบนถ้ำหรือออกมาจากพื้นของถ้ำแค่นี้เองนะครับหินงอกหินย้อยดังนั้นลักษณะก็คือตรงข้ามกันข้อที่ลักษณะตรงข้ามกันคือข้อ2ครับ ก็คือพุ่งเนี่ยมันขึ้นไปส่วนตกเนี่ยมันก็คือล่วงลงมาดังนั้นเนี่ยถือว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามข้อนี้เลยตอบข้อ2ครับ พองกับขยายเนี่ยอันนี้คือเหมือนกัน แบกกับถือก็เหมือนกัน นะ รีบกับผอมก็เหมือนกันลักษณะเหมือนกันคล้ายกัน ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ2เนอะอันนี้ง่ายๆเนอะชัดเจน ถัดมาข้อที่18ครับ หิมะกับลาวาอันนี้ก็เป็นไงเนาะตรงข้ามละเข้าสู่โหมดตรงข้ามละ ก็แค่หาข้อที่มันอยู่ในกลุ่มตรงข้ามกันนะครับข้อที่ตรงข้ามคือข้อ2ครับน้องน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยรสหวาน นี่ ส่วนบอระเพ็ดเนี่ยรสขมรสขม ถ่านกับไฟเนี่ยไม่ได้ตรงข้ามกันเนอะนุ่มกับขนนกโอ้อันนี้ที่จริงมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยซ้ำลักษณะเนี่ยโอ้โหชัดเจนเลยนะครับเปียกกับเลอะอันนี้เหมือนกัน ดังนั้นข้อนี้เลยตอบข้อ2ครับ สองข้อสุดท้ายลองดูดิว่าน้องเนี่ยทำได้หรือเปล่าข้อที่19ข้อที่20จำได้ไหมแบบสุดท้ายเรียกว่าแบบของใครของมันนี่ของใครของมัน ของใครของมันคือแบบนี้ครับน้อง คือไอ้ตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ยจะถามว่าหาคำเชื่อมตรงกลางเพื่อกำหนดเป็นหัวลูกศรอ่านจากหน้าไปหลังหลังไปหน้ามันก็ทำไม่ได้หรืออาจจะเป็นแบบที่2ก็คือเหมือนกันคณิตศาสตร์กับศิลปะมันเหมือนอาจจะบอกว่าเป็นวิชาเหมือนกัน น้องบอกว่าพี่บัสมันลักษณะมันคือวิชาเหมือนกัน น้องลองดู ช้อยเนี่ยบางทีมันก็อาจจะยังตอบไม่ได้ถูกไหมหรือตรงข้ามกันคณิตศาสตร์กับศิลปะมันก็ไม่ได้ดูตรงข้ามขนาดนั้นนะทุกอย่างมันก็คือทักษะเหมือนกันแบบนี้แหละน้องจะต้องแกะมาให้ได้ครับ ว่าคณิตศาสตร์กับศิลปะเนี่ยมันเป็นตัวแทนบ่งบอกถึงอะไรนะอย่างคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นตัวแทนบ่งบอกถึงอะไรเนาะการคำนวณศิลปะเนี่ยเป็นตัวแทนบ่งบอกถึงจินตนาการแบบนี้แหละมันจะยิงตรงเลยโดยที่ต้องเน้นน้องนิดนึงคือหากน้องกำหนดด้านหน้าอย่างเช่นเลขคณิตศาสตร์เนี่ยก็คือต้องอยู่ก้อนด้านหน้าเท่านั้นศิลปะเนี่ยมันเป็นเรื่องของจินตนาการต้องอยู่ก้อนหลังเท่านั้น สมมุติน้องไปเจอคณิตศาสตร์กับศิลปะเนี่ยนะอยู่ด้านหน้าแบบนี้แล้วตัวเลือกของมันกลายเป็นจินตนาการแล้วก็คำนวณซึ่งมันสลับกันหน้าหลังเนี่ยตอบไม่ได้นะโอเคป่ะต้องด้านหน้าเหมือนกันต้องด้านหลังเหมือนกันข้อนี้เลยตอบข้อ3ครับ และข้อสุดท้ายนี่ข้อ20ไชเท้ากับฟักทองไชเท้ากับฟักทองน้องลองดูครับ ไชเท้าเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรครับไชเท้าคือ อันเนี้ยอยู่ในดินมันเป็นพืชที่อยู่ในดิน ส่วนฟักทองเนี่ยมันเป็นไม้เลื้อย มันเป็นไม้เลื้อย แสดงว่ามันเป็นการบ่งบอกของใครของมันคือด้านหน้าเนี่ยเราจะต้องหากลุ่มตระกูลอะไรไม่รู้แหละอยู่ในดินส่วนด้านหลังเนี่ยอะไรก็ไม่รู้แหละเป็นไม้เลื้อยดังนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ3ครับน้องนี่ ก็คือในส่วนของขิงเนี่ยอยู่ในดินส่วนแตงกวาเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้เลื้อยนะครับข้อ1เนี่ยมันผิดตรงที่อะไรน้องมันสำปะหลังเนี่ยมันอยู่ตรงที่อะไรมันอยู่ใต้ดิน นะครับอันนี้ก็ผิดไปแล้วเพราะว่าด้านหลังต้องเป็นไม้เลื้อย แตงโมไอ้แตงโมเป็นไม้เลื้อยนะไม่ซึ่งมันอยู่ในตำแหน่งของที่มันต้องอยู่ในดินก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับดังนั้นข้อนี้ก็ตอบชัดเจนเลยนะตอบข้อ3เป็นไงน้องยากไหม เอางี้ก่อนนะครับก่อนที่จะจบไปยากไหมน้องคำตอบคือเรื่องนี้พี่เลยบอกว่าจั่วหัวตั้งแต่เริ่มเลยค่อนข้างง่ายนะอยากให้น้องทุกคนเนี่ยเก็บคะแนนให้ได้อ่ะพี่บัสขอทบทวนหน่อยมีหมดอยู่4แบบ1แบบหัวลูกศรเนอะอ่านจากหน้าไปหลังหรือหลังมาหน้าหาคำเชื่อมไม่ได้ อันที่2เนี่ยคือแบบเหมือนกันอันที่3คือตรงกันข้ามอันที่4คือของใครของมัน ถามว่าอะไรออกบ่อยสุดตอบอันที่1ครับน้องแค่นี้เองดังนั้นเนี่ยอย่าลืมมันทบทวนนะครับเอาเทคนิคเหล่านี้แหละมาใช้อย่างสม่ำเสมอและน้องเนี่ยจะเกิดความชำนาญและการสอบของน้องจะไม่ยากอีกต่อไปสำหรับเรื่องนี้อุปมาอุปไมยเนี่ยพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวใครพร้อมไปเจอที่คลิปถัดไปครับน้องสำหรับวันนี้สวัสดีครับ